สวัสดีครับผมครับพี่น้องครับโอ
ส้วัสดีค่ะ
สวัสดีเมืองหนองคายนะพี่น้องเรามาเยือนเมืองหนองคายด้วยในครั้งแรกในชีวิตเลยได้นี่
เมืองหนองคายจ้ะ
คุณสะพานคำ
อุ้ยแต่ว่าไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นบอกเลยว่าอร่อยมาก
ใช่ไหม
อืม
นะครับผม
ไม่มีของกินอีกแล้วอ่ะพี่โอ๊ต
ฮะ
มีของกินอีกแล้ว
เออของกินเดียวน้องมิ่งเฮ้า
กินอีกแล้ว
ปลาพวกเขาไปทั้งคู่เดี๋ยวเขาไปน้ำกัน
กินอีกแล้ว เดี๋ยวเริ่มเป็นมากินน่ะ
เขาไปน้ำกันพวกมากินนั่น
ตอนนี้เรามา
น้ำแก้วนี่ไม่ได้บกอยู่
ผู้ใดมานี่ละโตมากกินนะเนี่ยเนี่ยมีแต่ของหวานเนี่ยนี่นี่
ตอนนี้เขามาไอ้นี่น้อง
เฮ้ยมันเป็นเหมือน
ลานวัฒนธรรมเขาเรียกว่าลานวัฒนธรรมหน้าวัดลำดวน
มันเป็นเหมือนที่เราที่เราไปน่ะเนาะ
แบบคล้ายๆไอ้
ที่อยู่มุกกันแม่
มุกเซนี่
นครพนม แบบนครพนมอ่ะ
บอ
ความนุ่ม
อันสะพานที่เขาไปกินเนื้อย่างนั่นแหม่
อ๋อเออเออเออข้างๆเสร็จละข้างเสร็จละ
คล้ายๆกันแต่ว่า
พูดนะ
สะพาน
อัน
เอาก็ไก่เดี๋ยวฟังเล่าไหมมองนี่ไก่แห้งเนาะ
มุกนะ
ว่ายน้ำไปที่
เอ้า ไก่เขาอยู่มุกคนนี้นี่มองนี่
ใกล้กว่า
ห้องห้อง ห้องก็ดีฮอตสี่แล้ว
จะเขาเยอะซ่าสิไปฮอดอู้แต่ว่า
เขาอยู่ใกล้ๆนี่นะแบบ
บ้านคนบนนั้นคือหลังใหญ่เนี่ย
เออ
อ๋อเขาเจ้าเขาก็จะเป็นตะคนรวยเนี่ย
ไม่ใช่บ้านเขาจะเอาเป็นสไตล์ฝรั่งเศสนะเพราะว่าเบื้องขึ้นเป็นเมืองขึ้นของฝรั่งเศสไง
ป้อนมิ่งเบิ่ง
โรงแรมหรือเปล่าที่พักเพื่อนวะ
บ่
คิดว่าน่าจะเป็นที่พักพี่
อู้แต่ว่าอันเฮือนคนตัวน่ะเดี๋ยวไปที่หลัง
เออแมนยูแมนแมนยูเนี่ยหลังแดงๆนะแต่ว่า
นี่เป็นหลังใหญ่ อู้ก็เจ้ารวยกว่าบ้านเฮาพุ่นนี่นั่น
ว้าย ยังมาตอมมาผู้รวยกับรวยครับรวยแน่ข้างๆกัน
เฮือนน่ะเบิ่งที่ละเบิ่งบ้านเฮือนบ้านเขาเจ้าที่ล่ะ
บรรยากาศนะครับ
อ้ายหวานลบเบาหวานขึ้น น้ำมันนี่มันหวานโพด เบาหวานขึ้นแล้ว
หอดหนองคายแล้ว
ไปชิมเลย
ค่ายไผ่
จะกินไข่มุกด้า
ฮะ
เบิ่งเดี๋ยวเขาจะเอานี่ขึ้นกินอยากกินอ้ยากกินไข่มุกหมูจิล่ะ
ค่ายเขาก็บ่บอกเขาเด
โอ้
ทั้งนั้นยังมาได้เหลียวอยู่
เฮ้ย
แฟนว่า
ต้มเอ้เดี๋ยวค่อยต้มอีกยังไงต้มน้ำตาลเงี้ยนกับซ้ำกันได้แค่ต้มน้ำตาลเงี้ยน
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
บ่มาจะ บ่จะพร้อมไปสร้างน้ำเอาอันอันช็อกโกแลตโอ้เอาโกโก้บ่เอาไข่มุก
บ่เอาใส่ไข่มุก เออ
แต่ว่ามาซิมของมุกดูกินได้ไข่มุกเลย
ทำไมพี่กับน้องเหมือนกันจัง รักดูดกับเขากับดูดแต่ไข่มุกกัน
อืม บรรยากาศสวยงามมากนะครับ
สวัสดีค่ะ อู้ทหาร วัดลำดวน ดึกเลขแล้วมัน
ว่านบางทีล่ะ
นี่คือครั้งแรกนะคะ
ร้านลำ
อันนั้นเขาเรียกว่าลานวัฒนธรรมหน้าวัดลำดวน
วัดลำดวน
เนี่ยตรงนี้เป็นลานวัฒนธรรมหน้าวัดลำดวนเขาเรียก
อุ้ยสวยมากเราไปถ่ายรูปกันไหม
สถานที่ ไปเรื่อยไป เดินทางไปเรื่อย
แดดร้อนแดดตกพี่เหรอ มันมีเหมือ
เขาจะกำลังมา
คุณในฟังผมกับโปะโปะขึ้นหน้าบน
นว่ามันมีถนนคนเดินด้วยพี่เอ พี่
เนาะ
เห็นปะสังเกตบ้านเขาเจ้าวะ สังเกตที่เจ้าเป็นเฮือนทรง สไตล์ฝรั่งเศส
อุ้ยหลังนั้นอ่ะเหมือนใหญ่มากเลย
มากับพี่เอพี่โอ๊ต อันนี้คือคนที่บ่ได้ขับไปฟังเล่าพี่น้องได้เลี้ยวแต่แค่เบิง
ได้แค่เดียวเบื้องมาไม่ได้ข้ามไป
ได้แต่เลี้ยวมองไปสุด
บ่ไกลล่ะเนาะ
จะลอยน้ำฮอดบ่คันว่าบ่ไกลอ่ะ
ฮอดขอลองฮอดไปขนาดบ่ไหล
โอ้ยซอใน
โอ้ยบ่ฮอดไอ้
ซอในอีพออยู่คุยหลายว่ามัน
บ่ฮอดไอ้โอ๊ตมันหมุนได้ทั้งราง
บ่แม่นบ่แม่นโตโน่เด้อเพิ่นสิลอยข้ามได้
โตโน่อีกแล้ว มา
โอดได้เนี่ยติ
เออ
โอดได้เนี่ย
โอดเด้อนี่บ่แม่นโตโน่เด้
โอ้ได้โอ้ได้
เพิ่นสิลอยอันข้ามไปฮอด อ๋อนี่เป็นวัดเหรอ อ๋อ วัดเพิ่นอันย่าไปน้ำถนนเลยเนาะ แม่นบ่อ้วน
ฮะ
วัดเพิ่นย่าไปน้ำถนนบ่บ่ได้ย่าเข้าไปข้างในมัน
แมนแมนแมน แมนแมนแมนเบิร์ดเลยย่างไปนี่แหละ
ย่าไปน้ำถนนนี่เหรอ เจดีย์ศรีสารพัดนึก
มองท่าลง
เราไปไหว้พระกันไหม
ไปไปจะพาไป
ให้เจ้าไหว้มาหน่อย
ไปพี่เอาเราไปไหว้พระกัน
ไปไหม
ไปทำไปไปเข้าไป
นี่ไงไหว้พระนี่ เออเขาอยากเข้าออกเราเรารอก่อนไม่ได้ไม่ได้เขาไม่ออกเขาไปด้วย
รอรอมาถ่ายคลิปด้วย อ๋อใหญ่มาปิดกล้อง
ก่อน
ภูพญานาคสององค์
มันเป็นอันนั้นก่อนปิดกล้อง
นี่ของอีกเขาเจ้ากำลังมาตั้ง
แต่พรุ่งนี้ตอนเช้าก่อนกลับจะพาไปวัดไอ้นี่แบบสวยเลยอยู่นี่เห็นอยู่ไกลๆเสิร์ช
คือหัวคือหัวคือว่าบ่เคยมา
เอาเสิร์ชเบิ้งเนี่ยมันขึ้นมาไหมที่ที่เที่ยวหนองคายไหมขึ้นมาไหม
เอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว
ไปถึงมาบ่เคยมาหูเบิดสุหม่องหม่องเที่ยว
เอาโอ้คนสมัยนี้มันหูบ่ได้มัน Google เนี่ยเจ้าของไม่ใช่ Google เว้ย เจ้าของเขาปุ๊บเขาด้าน
บ่แม่ข่อยมาเป็นกรรมการให้เราได้
บ่เจ้าของเขาปุ๊บเขาจะได้สดเสื้อผ้านะ <laughs> ก็ไม่เห็นยังแล้ว
เว
หูบ่เป็นการมีคือบ่หู ห้องคือบ่หู
อ่ะ
ไม่มีใครรู้มีแต่พี่โอ๊ตรู้คนเดียว
โอ้ปวดจะน่าใส่สุดงานจ้ะ อากาศนะผม
การว่าบ่เคยมาหูเบิดสุหม่องหม่องเที่ยวแต่เฮายังบ่เคย
เออ ครั้งแรกของเราใช่ไหมพี่เยา
เออ
แต่พี่โอ๊ตครั้งที่เท่าไหร่
ครั้งแรกๆเขาต้องไปแบบนี้ค่ะ
เออ
อันนั้นบ่แม่นครั้งแรกหรอกค่ะฮู้เบิดสุหม่อง
โอ้สุดสถานที่เที่ยวมันเคยมาเบิ่งเลยนี่
บ่แม่นดอกอย่าเว้าเคยเคยมาก็ว่าเคยมาโลด
บ่เคยมาเถื่อสิเคยมานี่เนาะบ่ทั่ว
เคยมาก็เคยมาโลด
อุ้ยพี่น้องค่ะใหญ่กับไอ้เราส่งกันอีกแล้ว
เอา มันเป็นวัดมันเป็นวัดศรีราชบ่
ฝีมือล้วนๆ
อืม โอ้
ถ่ายได้ไหมคะ
ถ่ายได้ครับ
โอ้โห
ถ่ายรูปได้ครับ ซื้อไปก็ได้ครับ
โอ
ฝีมืออี้ดีพี่น้อง
อันนี้เพิ่งวาดเสร็จแล้วครับ พระธาตุพนมนี่แหละครับ เป็นเส้นนูนนะครับ
โอ้ครับ
ลายนี่นูนออกมานี่ครับ
งามงาม
วาดใกล้เสร็จแล้วครับ มีที่เดียวในโลกนี่เหรอวาดแนวเส้นนูน
จ้าก่อนค่ะ
มาเที่ยวมาก
โอ้แบบสวยอ่ะ
เฮ้ยตกแบบคือแม่ เออ ตกแบบคือ
ฟ้าคือคือป่ะ
มันก็ว่าคือแบบ โอ้ต้นขอที่อะไรคือ
หืม
การพญานาคคือกันบ่
เอาถ่ายรูปก่อน
หัวฟูมากนะคะลมแรง
เอาไปถ่ายรูปก่อน
หืม
เขาถ่ายก็จับ
โอ้ยยังไปยัง
ถ่ายกับ
สร้างเขาเสร็จแล้ว
ถ่ายกับ
ฮะถ้าไม่มีเจ้าก็ไม่เห็นมีไม่เห็นเจ้าแล้ว
เห็นบอกคอยยืนข้างหน้าตัว
จะมีผู้เดียวแล้ว
คอยยืนข้างหน้าตัว
ว้าวว้าวว้าว
เดี๋ยวไอ้พงไปใส่ก่อน
เอาไงมา
โอ้พี่น้องเอ้ย เอามุมสวยๆนะครับผม ของฝั่งไทยพี่น้องครับมาฝากเนาะ ส่วนเจ๊เย้าเราเบิร์จะดูแล้วพวกนี้
แปดสิบแปดโล
โอ้แต่ไม่บรรยากาศดีมากเลยเนี่ยแบบวิวแบบง่าแม่ไม่น้องเบิ้งที่เลยครับ
มันได้อยู่นะดูสิ
สุดมากนะ ฝั่งตรงนี้รู้สึกว่าใกล้กว่ามุกอีกนะมุกรู้สึกว่าจะไกลลาวจะไกลกว่าเราอันนี้ใกล้มากเลยเนี่ยเห็นชัดเลย อืมไกลกว่าไหม
เดี๋ยวเห็นวิวไกลกว่า
เออ ตัวโนก็มาล่าขามตรงนี้ปะ
พอดูไปกินก๋วยเตี๋ยวกัน
บรรยากาศนะครับ ชอบไหมแบบนี้บรรยากาศ
อุ้ย
บรรยากาศดีฮะ
อุ้ยลืมเดี๋ยวบนข้างล่าง
เจียวไปเดียวให้หยังเขาไปเดียวเบิ่งเลย
คนกิ้ง คนกิ้งลูกหยาบหลวดทางเลย
โอ้ยบาดจิบาละ
ลืมข้าว
ไปเดียวเบิ่งหยังเขาเดียวเบิ่งไกลพุ่นแม่
ต้องทำอีกช่องหนึ่งก็เป็นนิ้งพง Channel แล้วนะเนี่ย
เดินแล้วยังอ่ะ ยิงพงเซแนล
เดี๋ยวเบิ่งข้างล่างเดี๋ยวเบิ่งข้างล่างหัวใจตกวามหมด
อุ้ย
ถอยออกมาแล้วถอยออกมาแล้ว
ตัวนี้เรียกลานวัฒนธรรมหน้าวัดลำดวนนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเออใช่ของของไอ้หนองคายแหละ
ตรงนี้เหรอ
เราไปแสดงใจกับเรื่อยอยู่ที่เมือง
เมืองเฟืองเมืองเฟือง
เมืองเฟื่อง
เมืองเพื่อง
บุญบังไฟ
เมืองไฟเฟือง
ไป สปปลาว
ซุ่มเบิงบ้านเจ้าวะนะเห็นมันนะ เจ้าบางเจ้า เห็นยังไงบุนะ ประเทศลาวพี่น้อง
ใกล้เด้นี่
ไกลมากแล้ว ไกลก็มุกอีกนี่
พอเจ้าใกล้นี่ใกล้น้ำเดียว
โอ้ไกลลำเดียว
อย่าเว้าหลายใหญ่สิโอ้ยเห็นบ่ น้องเว้าอีกแล้วนี่
จากว่าสว่าง
นั่น
ตอนเราไม่เคยมา
นั่น ใหญ่อุตส่าห์บ่คิดแล้วนะน้องยังมาอีกอยู่ว่าไอ้ไอโอนคือไก่
มาจนข้าน
เราไปกินหมูกระทะกันไหม
ถ้าเพิ่งมาจนข้าน
เอาไหม
ไปกินหมูกระทะกันไหมเรา
ใกล้จะถึงหน้าเลยเนี่ย
ไก่แล้วเนี่ย
อยากกินหมูกระทะอยู่หนองคายเบิ่งแซ่บบ่ โอเคครับพี่น้องครับ คลิปนี้ก็พามาชมสถานที่ท่องเที่ยวของหนองคายเนาะเราก็ไม่เคยมาเราก็
บรรยากาศดี
search มาตาม Google เลยครับ
เบิ่งองค์ปู่ที่ละสององค์เขาจอดอยู่เหมือนงาม
กูแบบเฮ้ยหอยย่างมากหอยย่างอันองค์ปู่ว่าองค์ปู่พ่นน้ำใช่ข่อยเลย
มันต้องเอาพัวหรือเปล่า
ได้แล้วว่าโอ้ยมีบุญได้นี่มีบุญได้นี่แล้วว่า
เด
ก็มีบุญ้นี่แล้วว่า
นี่มาพี่บุญ
บุญวาสนาเนาะที่ดีทำดีก็มีบุญหมดแหละ
แต่เมียงาม มีบุญแต่เมียงาม
<laughs> จ้ามีงามนิสัยก็ดีครับคณิสัยดีได้ล่ะเบิ้ลเลยไหมเอ้าชื่อนาสั่นชื่อว่าคนนิสัยบ่ดีป่ะให้นาสั่น <laughs> อาลาพี่น้องหน่อยแล้ว เอฟ ซี เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วคลิปหน้าพรุ่งนี้นะผมว่าจะพาไปไปเบิ่งอีกวันหนึ่งนะเห็นเห็นขึ้นใน Google น่ะ
วัดไสวัดไส
บ่หูซื้อแต่ว่าใน Google นี่แหละ
วัดไสอีก เราไม่ค่อยไป
บ่เคยก็เปิดจีเขาบ่ฮู้จักหม่องไปดิ
มื้อตื่นขึ้นสิไปอีกวัดหนึงว่าซั่นมิ่งมื้อตื่นขึ้นสิพาไปอีกวัดหนึงว่าซั่น
เจ้าก็ดีแล้วเจ้าให้เจ้าก็ด่าหมายนี่
นั่นน่ะอิหยัง
สิบ้านนี่อีกแหละสิบ้าน <laughs> เมียก็ได้อีกแล้วนั่นสิอีกแล้ว
เอ้าเขาไม่ความข่อยบ่จ้ะ
โอ้ยก็เบิ่งเลย Google เอาเนาะว่าบ่จากดอกบ่เคยมาเทื่อโอเคนะครับพรุ่งนี้จะพาไปชมอีกวัดหนึ่งไม่รู้วัดอะไร
แต่ว่าวิวที่เนี่ยคือวิวแบบสวยมาก
ครับผม เพราะว่าคืนนี้เขาเขาก็ขับข้ามกลับมาไม่ได้เพราะว่ามันสะพานปิดแล้วเนาะ
มื้อเช้าเนาะ
สะพานฟังผมปิดแล้วสะพานที่ข้ามนะครับนู่นไกลๆนู่น
เบิ่งฟังเขาเจ้าก็งามเด้อพุ่นเบิ่งเด้อ
ข้ามมันเนาะ
สวยบ่
บรรยากาศดีแห้งโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับผมบ๊ายบายทุกคน